อ่ะก็กลับมาพบกับผมนะครับเซลแนนนะครับผมก็อยู่ในช่วงของอยากรีวิวนะครับสวัสดีนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวเหมือนอีกเช่นเคยนะครับผมเจ้าตัวข้างหลังนะครับที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยครับผม ตัวรุ่นนี้เลยเดี๋ยวให้ดูนิดนึง ตัวนี้นะครับจะเป็นตัว X Series ยกสูงนะครับ4ประตูเกียร์ออโต้นะครับตัวท็อปสุดของตัว X Series ยกสูงแล้วนะครับก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับตัวนี้นะครับแต่ว่าเหมือนจะเคยรีวิวไปแล้ว แต่เจ้าตัวนั้นเป็นตัวสีดำนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นตัวของสีขาวมุกนะครับซึ่งตอนนี้ก็ได้รับความนิยมนะครับเพราะว่าลูกค้าเพิ่งจองมานะครับจาก YouTube นะครับรายหนึ่งเหมือนกันนะครับตอนแรกลูกค้าบอกว่าจะเอาสีดำก็อาจจะเปลี่ยนใจตอนเวลาคุยแล้วอะไรเงี้ยครับก็เป็นตัวสีขาวมุกครับสีขาวมุกก็สวยอีกแบบนึงครับสีดำก็จะสวยในอีกแบบหนึ่งนะครับแล้วแต่คนชอบนะครับผมอ่ะเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะครับก็เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ว่าเจ้าตัวเนี้ยแตกต่างยังไงกับสีดำบ้างนะครับ ไปดูกันดีกว่า อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ กระจังหน้านะครับ ก็ยังคงแบบดุดันเช่นเคยนะครับ สีดำนะครับ ตัดด้วยเป็นสีออกเลือดหมูนิดหน่อยนะครับ โลโก้ Isuzu ก็ยังเป็นสีแดงอยู่ครับ เอกลักษณ์ของตัว X Series นะครับผมและที่ขาดไปไม่ได้เลยนะครับสำหรับฝากระโปรงนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะต้องเป็นลายของตัว X นะครับผมถ้าไม่มีคาดหน้าเนี่ยไม่ใช่ X Series นะครับ บอกไว้ก่อนเลย ส่วนใหญ่ X Series นะครับ ทุกรุ่นนะครับจะมี ลายคาดหน้าตลอดนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนะครับ แล้วก็ด้านข้างอีกอันนึงนะครับ ก็จะเป็นโลโก้ของ X Series นะครับ เช่นเคย นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวของนี่ล้อแม็กนะครับ ขอบ 18 ครับ สีดำนะครับผม สีดำเงาด้วยนะครับอุ้ยลายนี้สวยมากนะครับ บอกก่อนเลยนี่เดิมๆนะครับ ยังไม่ได้แต่ง ล้อหลังครับ เช่นกันครับผม ส่วนด้านหลังนะครับ ก็เป็นไฟท้าย 3 ชั้นนะครับ หรือเรียกชื่อว่า Triple Armor นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ปี 2024 นะครับผม แล้วก็ลายคาดหลังนะครับ ซึ่ง X Series ยังไงก็ต้องมีคาดหน้าคาดหลังนะครับผม และที่สำคัญนะครับ ถ้าเป็นตัวยกสูงเลยนะครับ จะต้องมีนี้ครับเขาเรียกว่า roll bar ครับผม สวยงามเลยทีเดียว และที่สำคัญก็จะมีไฟเบรกอยู่ด้านนี้นะครับด้านบน ครับผมไฟเบรก ไฟที่3เรียกอย่างนี้ ให้ดูวนอีกรอบนะครับ และเดี๋ยวทางเรานะครับ จะพาไปดูของตัวด้านใน ว่าสวยและหรูมากแค่ไหนนะครับ เลยนะครับ ด้านในเป็นแบบนี้ครับผม เดี๋ยวผมให้ดูหัวเกียร์นะครับ ว่าหัวเกียร์เป็นแบบไหน นี่เป็นจออโต้นะครับจอนะครับ ตรงนี้ เบาะก็เป็นเบาะหนังนะครับ สีออกดำๆเทาๆหน่อยนะครับ แต่จริงๆก็มองก็คือสีดำครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ของตัว X Series นะครับ อยู่ตรงนี้เลย สวยงามครับ บอกเลยว่าซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอน ยิ่งเป็นตัว X Series ด้วยนะครับสำหรับพวกสายยกสูงสปอร์ตนะครับ ชอบแนวนี้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูโปรโมชั่นดีกว่าครับ ว่าเจ้าตัวนี้นะครับ มีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับณตอนนี้ สำหรับเจ้าโปรโมชั่นตัวข้างหลังนี้นะครับผม X Series 4 ประตูยกสูงนะครับ สีขาวมุกนะครับผมโปรโมชั่นของเรานะครับจะมี 2 แบบนะครับ จริงๆมีหลายแบบครับ แต่ว่าถ้าตัวจัดโปรเลยตัวนี้นะครับ ก็จะใช้เงินดาวน์อยู่ที่ 100,000 บาทครับผมใช้คนกู้ร่วม 1 คนครับ แต่ว่าก็ต้องที่รายได้ด้วยนะครับผมถ้าลูกค้าเคยผ่อนของอะไรมาก่อนแล้วสามารถออกได้คนเดียวเหมือนกันนะครับ แต่ว่ารายได้จะต้องถึงครับผม แล้วก็อีกโปรโมชั่นหนึ่งนะครับของตัว X Series เลยนะครับผมที่ตอนนี้กำลังเป็นนิยมเลยนะครับ ลูกค้าใช้แคมเปญนี้เยอะมากเลยนะครับผมก็คือดอกเบี้ย 0%นะครับผม ดาวน์ที่ 25%ผ่อน 48 งวดนะครับผมเป็นดอกเบี้ย 0%เลยนะครับผมสำหรับสีนี้ไม่ว่าจะเป็นสีนี้หรือว่าเป็นสีดำนะครับ แล้วก็หรือว่าจะเป็น X Series ทุกรุ่นนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น 0%ทั้งหมดนะครับผมณตอนนี้นะครับต้องบอกนี้ก่อน แล้วถ้าเกิดว่าลูกค้าเป็นพนักงานบริษัท ที่มีเงินเดือนประจำรับสลิปเงินเดือน แล้วก็ เดินบัญชี statement ตามปกตินะครับ ก็จะมีส่วนลดต่างหากนะครับอีก 10,000 บาทนะครับผมและที่สำคัญถ้าลูกค้ามีสำเนารถอีซูซุก็จะลดไปอีก 10,000 บาทครับผมโอ้โหโปรโมชั่นดีๆตอนนี้นะครับ ดีมากมายเลยนะครับ ยิ่ง 0%นี่คือต้องยิ่งรีบเลยครับ ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขาจะหมดช่วงไหนเลยอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าตอนนี้รถของตัว X Series ก็ยังพอมีเหลืออยู่นะครับผมรีบเลยนะครับถ้าใครสนใจนะครับผมโอเค เดี๋ยวถ้าใครสนใจนะครับ ผมทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ด้านล่างนี้เลยนะครับ ผมสามารถติดต่อได้ตลอดนะครับ 24 ชั่วโมง ถ้าเกิดว่าบางทีโทรแล้วผมไม่รับเดี๋ยวผมโทรกลับแล้วกัน โอเคครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ